ก็แต่ทีมยังคงโดดไปในเมืองที่ตัวเองถนัดคุ้นเคยกันแต่วงอัปเดตมาถือว่าไม่แย่เท่าไหร่ครับเนื่องจากมันกินขวามาเล็กน้อยแล้ว
อุ้ย
HVNB กับจอยมีเอาอีกแล้วแล้วเป็นลักซี่เปิดน็อกได้ก่อนทางด้านหนึ่งครับผมชี้น็อกดาวน์ลงไปเปิดน็อกแรกมาจาก
ได้เลย
BTR แต่มุมนี้สะบัดเข้าหัวเลยครับอีซี่
โอ้โหไม่ฟังกีฬาค่ายอีกเลยผู้ชมครับเข้าไปได้เลยตัดภาพมามุมนี้อีซี่สแนปมาแล้วข้างแล้วต่างหายแล้วดูขาดอีกหนึ่งพีไฟไม่ได้ โอ้แล้วดูเสียลูกซองแต่ขึ้นเราไม่หนึ่งแล้วดูเข้ามาได้ในห้องหุ่นไอ้สองหรือเปล่าสนากี้รอจังหวะอยู่แล้วอีกหนึ่งคนเพิ่มริมหน้าต่างโดนสวนจากอูซี่หายเหมือนกัน
เอาเลยครับต้องบอกว่าช็อตนี้จอยมีได้เปรียบในเรื่องผู้เล่นที่เสียน็อกไปเพียงแค่น็อกเดียวครับและตรงนี้ราบิดไม่กล้าชุบเท่าไหร่ครับตอนนี้กี้ซัมแฟรงกี้ออกจากเกมไปก่อนผีสายมุมนี้เจ็บไหมไม่เจ็บโดนไปแค่เม็ดเดียวครับ
แล้ว ดู VNB ไม่มีอะไรเสียครับเปิดโหมดดับเครื่องชนแล้วดูสวิตช์มาตัดภาพตรงนี้มาแล้วจอยมีเฮ้ยแล้วเข้าไปปาดหนึ่งปาดสองสุดท้ายทางด้านขวาขึ้นชั้นสองไปแล้วโอ้จอยมีไปผ่อนจังหวะผู้ชมมาคุณเฟรม
เอาฮะตัวนี้ที่เด่นเหมือนกันครับราบิดไม่มีอะไรจะเสียอย่างที่พี่ดิวบอกไปผมเปิดหน้าแรกแล้วครับ
จริงครับ แล้วดูข้างหน้าต่างเปิดประตูมาเก็บของก่อน
เอาหมวกมาก่อนไม่งั้นเม็ดเดียวหายแน่นอน
อุ้ยแล้วอู้จะโดดข้ามโอ้โหติดผนังดังตึงแล้ว
อะไรวะนะ
เอาแล้วชุ
ชุบไหมชุบ
บครับ
ไม่มีเลือดนะ
ไม่มีอะไรทั้งนั้นเกมนี้บอกเลยว่ามีหมัดล้วนๆอีกมุมหนึ่งเมื่อกี้ชิโดนบูทแคมป์หรือเปล่าที่เราเดมิกอสอะ
มีโอกาสเป็นแบบนั้นนะพี่ดิวไม่ก็ทางด้านพีอายิงออกมาครับแล้วเข้ามายังไม่จบเปิดฟอยอีกหนึ่งทีครับผมราบิดพีฟายไป โอ้โจเซฟไม่มีเลือดต้องให้เพื่อนนำมาก่อนแล้วปั๊มเลือดเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับคนที่โดนชุบขึ้นมาแล้วจังหวะ timing ไม่ค่อยดีอีซี่ peek มาเก็บแล้วครับราบิดได้สเนกกี้ออกจากเกมไปสุดท้าย16เต็มครับผมจอยมีเยโร่ครับ
อุ้ย ซัดอุ้ยซัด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 
อุ้ย อารมณ์ในเกมครับ
ใช่ครับ อุ้ยหมดแม็ก
ตัดภาพเลย
โคตรมัน โอ้โห SVNB ใครจะเชื่อจังหวะเมื่อกี้
อ๋อแอดก่อนวิ่งมาแล้วพีกสายยิงอะยังไง AVN เปิดฟอร์ต้องเอาเลยครับผมเอาจริงเขาไม่จำเป็นต้องรีบปะทะกันเนื่องจากยังอยู่ในวงนะครับไปที่3ตรงนี้สเปรย์คูณ6ติดไหมไม่ติดครับ
ไม่ติดครับ นี่สเปรย์ติดว่าติดบ้านเมื่อกี้นำจิน <laughs> สุกี้สเปรย์พ่นใส่บ้านไปแล้วคือเอาจริงเมื่อกี้
กล้องอยู่ตรงนี้1 นาทีครึ่งแล้วตัดมาตรงนี้เรียบร้อยอีโวโดนเอาไปสวยโอ้รีเซิร์สเปรย์เก็บออกจากเกมมา
นี่ไงแล้วสวย ตามสวยครับ
RNG ทำได้ดีมากน้องชายแบทแมนเก็บเลนเฟซอีกหนึ่งเหลือ2คนนะอีโวรีบอน
แล้วอีกหนึ่ง ครับเอาคือเอาน้องแล้วไหลไปครับตอนนี้ไหลตามมาครีมเข้าบ้านอีกสองคนเอาไว้ไอจีโก้
คืนขุนศรีมาคิดเข้าไป
แล้วเอ้ยอย่าทำเรา
เฮ้ยโอ้โหดาตกใจ
ระวังนะครีมโดนนะแล้ว
ว่าแล้วเรียบร้อยนี่ไงดาบิกอส
เฮ้ยนำจินมาแล้วนำจินตื่นนำจินผู้ฟื้นจากความตายนำจินแล้วปาไฟตักสบุยมาสเปรย์สวนเจ็บอยู่แวม
เอาฮะ โอ้โห
เอ้า
เอาเลยครับเด็กขึ้นมาได้แล้วโอ้ยเพื่อนติดไฟ
เพื่อติดไฟ
โอ้
โอ้เลยวิกอแวมซ้ำมาแล้วนำจินตรงนี้สุดท้ายเราจังหวะนำจิน
เดี๋ยว เหลือคนเดียว ทำชิ้นปาดซ้ายเรียบร้อยผมทุกอีครับปิดงานครับเดี๋ยวพี่ก๊อตจบอันดับที่15ไปครับผม
ข้างประตูโอ้ แค่นั้นแหละ มาแค่นั้นไหมคุณเฟรมใช่ไหมแค่นี้แหละวิ่งมายิงจะได้ก็จบแล้ว แล้วตัดมาเอาแล้วดีเจนเอาแล้วดูครับดูตำแหน่งแล้วดูเนี่ยจากแบทแมนเข้าหน้าต่างบ้าน ตั้มไม่เข้า
เขาต้องเคลียร์เนื่องจากบูโซนบีบมาเขาต้องเคลียร์ตรงนี้เพื่อเล่นง่ายขึ้นแล้ววอลดันเคาะมาเมื่อสักครู่นี้ข้างบนแล้วเป็นนามจีนได้คิวมาคิวฟิลิเล็กออกไปแล้วนามจีโอ้โหดีเลยอีกหนึ่งแล้วเป็นก๊อตดานั่นเองให้ใส่แบทแมนได้เลยครับ
ต้องโอ้แล้วรับจั่วกันเลย นี่เจ็บ อ้าว เขาบอย แล้วเขาบอยสตีลผู้ชมมานี่ไงคือจังหวะแรกเมื่อกี้ยาจียิงวอทัศน์ไงบอกแล้วอย่าไปยิงพี่เอาจริงไงน้อง
โอ้โห
เราต้องออกทั้งคู่คุณเฟรมชมฮะ
ใช่ครับผม
อีวอตสองคนต้องโดนนะ
ผมว่าอีวอตไปไหนไม่ได้แล้วคูณสี่สะบัดใส่มาเลยครับผมฟอลโล่มาคอนเซปต์ลากออกจากเกมไป
รัตอา ซามอบอยหายอีกหนึ่งครับคอนเซ็ปต์รับจบรับจบ
หนึ่งคิวแรกของวอลดันนะที่จริงเป็น2น็อกนะแต่คิวแรกเนี่ยโดน last shot มาจากอีวอต
ครับผม
รีบอลครับแล้ววงอัปเดตไปที่
เกาะล่างครับ
ผมถามจริงว่าวงเฮ้ยดูขวาแน่นตับวงมาซ้าย
อิน ฟินมาแล้วนะ
เอาแต่อินฟินสวย
มาแล้วแต่ต้องครับสองไอตามมานูซี่ระวัง
โอ้ย
นูซี่ลองรักนูซี่รีบเข้าวง
โอ้ยพี่ดิวแล้วคิม
นูซี่ไป
แล้วคิมไปยิงทางด้านบาตินน็อกดาวน์ไปแล้วคิมไปโดนเหมือนกันจากเอ็ดวาเอ็กเทกันไปเลยครับ
โอเค คิมสิวะ
ไม่ใช่
เฮ้ยแล้วโลกเรียบร้อยสวยครับอ่ะ
หวานเจี๊ยบครับวาลดัสสวยงามครับคอนเซปต์2คิวไปแล้วนะผู้ชมครับ
โอ้ แล้วอินฟินจะได้แต่ปัญหาคือด้านหน้ามีไลฟ์สเคียร์คุณเฟรมของอินฟินทางด้านซ้ายของจอเป็นวงขอโฟกัสจอก่อน
เคยเห็นแล้วนี่ว่าเป็นยังไงมุมนี้
ผมบอกเลยว่าโดนแน่
นูซี่คุณดูนูซี่เนียนมานะครับ
ถูกต้องครับนอนมา
เนียนมา JR ฮะ
นั่นเหนื่อยมากจูเนียร์แล้วเปิดมาหนึ่งเด็ดก่อนครับเป็นน้องบอลลูนไฟอันนี้ไม่เอาอันนี้คือถือว่าเตือนแล้วนะทำอย่างนี้ถือว่าเตือนแล้วนะ
ไอ้เฉียบ เพชรแคนอยู่ไหนครับ
อยู่ด้านล่างครับสีเหลือง yellow
Yellow
แล้วมะม่วงฮะ
mango
มีด
อีโต้
สวย ครบตับ
ปูช้างพีกมาแล้วสันไม่เก็บสันสี่ได้แล้วแถมคิงไปด้วยเอาแล้วครับไปที่เอาวิกฤตหนักมากนะตอนนี้
รับ สวยแล้ว 1-1 บีอาร์เหลือสองเดิงน็อกอยู่ บีอาร์แล้วมาลุ้นว่าเจเดนครับไปน็อกไอแลนโปได้แต่ภาพมาจอยมีครับ โอ้นี่เก็บทางฝั่งคิงออกเกมไปแล้วขึ้นสโคปมาโล่งๆวอลปล่อยไปก่อนครับให้เด็กมันโต
ต้องวิ่งเข้าวงครับวอลดอยสปอร์ตถ้ายิงเนี่ยจะเข้าวงไม่ได้ทั้งคู่นะครับ
คุณดูทอมกับห้อยหลังเหมือนปั๊มใหญ่อยู่นอกวงแล้วตัดภาพมาซักซี่ครับซุนอยู่ขอบวงก็นอนพังงาพังงาตรงนี้อยู่แล้วจั่วมาหายหนึ่งครับเจเดนครับเปิดน็อกไอรอนโปจากดิงมาแล้วซิกครับไปน็อกเอสโตได้
โอ้โห ผู้ชมครับไม่แน่ใจว่ายิงมาจากมุมไหนครับผมแอตโตที่น้องดาวลงไปครับตรงนี้วอลดอยเข้ามาชิดกำแพงเลยโอ้คอนเซปต์มุมนี้อย่างก๊อตเลยครับผมสกายนี่บอกเหลือจะเชื่อนะผู้ชม
โอ้โห
โอ้โหยิงเล่นจริงดีฮะคอนเซปต์
ผมบอกแล้วขอมี16วันว่ารัฐมาแน่
แล้วโนเมอร์ซี่ไปตัดลิควิดน็อกดาวน์ลงไป BTR เหลือคนเดียวที่ยืนอยู่พี่ดิวครับลิควิดไหลตายเป็นศพของโนเมอร์ซี่ครับ
ต้อง แล้ว BTR
เรียบร้อย
เรียบนะครับต้องจบ13
สนามนี้มันสนามของใครพูดไป
ของไทย
ของใคร
ของไทย
ใครแชมป์
ไทยแชมป์
โอ้สุดยอด
เนี่ยเล่นกันเป็นเด็กนะ
คอนเซปต์ปาระเบิดย้อยๆบอกน้อยจะไปชายแดน
แล้ว จำห่างร้ายไก่แฟนครับอย่ามองแล้วสเปย์ตามหายหนึ่งล่าสุดท้ายซันสเปย์มาแล้วดูมาเถินโอ
เรียบ สันบอกไม่ได้
้
แต่ว่าตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดสันๆน่าจะเป็นศพของวอลนั้นและคอนเซปต์เก็บพอจากเกมไปก่อนเลยครับ
แล้วกัด ขึ้นหลอดนอนก่อนครับนอนแล้วค่อยตัดภาพมาจัวเข้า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 โอ้ยขาด
ขาดเม็ดเดียว โอ้คำนี้ใช้ได้ทุกกับไทยได้กับทุกทีม
เราดูโดดด้วยขอเนตโดดแล้วตรงนี้เราดู
กระโดดเนตง่าย
แล้วดูสันๆมาตินเข้าไปยัดหมดแล้วมาตินโดนยิงเขาจากทีมอื่นข้ามมาต้องหลบก่อนที่เสือถอย
โอ้ยกิ๊กกิ๊กกิ๊ก
เหงียนดูเคจากสองอี
โอ้ โหเสียงหายไปแล้วฮะ
โอ้ ผมบอกเลยจริงๆเกมนี้โดนแน่จริงๆลุกไปได้นะ
สันๆองปั๊มเลื่อนมาด้านซ้ายเปิดมาเป็นจอยมีเยนโร่ครับผมโพซิชันเขาได้เปรียบกว่าแล้ววอลดัสโดนคอฟฟีสปอยทูอีมาลากใส่มาตินนอนก่อนนะครับ
อ้าวแล้ว
มาตินจะทำยังไงดีสโมกโปมาหนึ่งลูกแล้วเป็นทนายไปตัดได้ด้วยเองได้ตอนนี้วิกฤตแน่นอนครับวอลดัสสปอร์ตบูโซนบีบมาแล้วด้วยครับข้างหลังมาขึ้นตะโขบไปหนึ่งทีนำชินโอ้ตัวนี้มันทีเด็ดจริงๆฮะจากทูอี
ครับ จริงครับแล้วดูเคาะข้ามฝั่งมากดใส่ทีมไทยอย่างบ้าข้างก็ด่าตายวงอีกหนึ่งแล้วเจเดนครับไปเปิดทางฝั่งตัวอีปุยจากดิงกอสมาแล้ว SX บูดตายตอนนี้ไปแล้วดูคอนเซปต์น็อกวงอีกหนึ่งโอ้โห
แล้วดูซี่ไปได้ไมโครบอยมาเจเด้งสวนกลับมาเป็นแอปปี้น็อกดาวน์วิ่งเลนระเบิดเก็บน็อกดาวน์ได้เป็นดันก่อนแล้วนูซี่ซ้ำออกจากเกมเลยไมโครบอย
เอาแล้ว แล้วลืมนี้ครับมาลุนไฟรอจังหวะขึ้นสโคปตรงนี้อยู่ช่วงก็หมวกหนามมาเลยแล้วดูจังหวะนี้จะรับซูอีให้ครับล้างแค้นให้วอลสักหน่อยแล้วเช็ครถก่อน
เอาเลยครับ เอ็ม
แล้วจวบมามาลุนไฟตัวหนึ่งเข้าหลบสโมกทัน
เอาละครับเอ็มไฟต้องบอกเลยว่ามุมนี้ได้เปรียบกว่าเนื่องจากทางด้าน 2E เนี่ยเป็น position ที่เป็นซุนจุดเดียวกันและแอปปี้โดนเก็บไปเกมโดยเจเดนซ้ำไปและโนซี่เฮจอใส่คิวบีน็อกดาวน์ไปน่าจะเป็นมุมระหว่างด้านซ้ายล่างของบูธแคนและคิวบีโดนเก็บจากเกมซันๆครับผมได้มาเป็นดารี่ไฟลูกนี้ไม่ถึงครับผมสำหรับทางด้านเฟสแคน
แล้วไฟ โอ้ถ้าบอกเลยถ้าเป็นเน็ตแล้ว เหลี่ยมนี้บางไปหน่อยแล้วคานตามมาด่าอะไรอีกเพื่อนอย่าเพิ่งทิ้งแต่ปัญหาคือวงบีบมาแล้วแล้วดูคุณสุขมาเช็คหามาที่ไม่เจอจะเอาให้ได้ตอนนี้ครับแล้วก็จะรีบไปเปิดน็อกบอลลูนไฟโอ้โหแต่ไม่เป็นไรครับเอาแต้มไปเลยตบส้นแรงครับนิ้วแทบหัก
โอ้โห ฟิน <laughs> ปุย
แล้วอีปุยบูดตายอีกหนึ่งแล้วบอลลูนไฟโดนสามตรงนี้ศพของใคร
ศพของอินฟินลอยหัว
ระวังเก็บหน่อยโอเคครับที่บอลลูนไฟไป
กอดสันนี่พี่ดิวครับผมแล้วเจเดนเฮจอส่งที่เราจะเกมอีกหนึ่งคิวอะอูร่าก็มาแรงเจเดนสวยงามครับทูไอแล้วบูชาไว้เก็บเหงียนดูเคน็อกดาวน์ลงไปสไนน็อกดาวน์บูโซนแล้วตรงนี้สายยันเข้ามานำจีนให้จอใส่บูชาไปเฟสแคนตอนนี้เหมือนจะเหลือแค่2คนที่ยืนอยู่พี่ดิว
แล้วผู้ชาย เป็นกอไผ่กับวินทะเลตัดภาพมากอไผ่ค้ำด้านหลังตรงนี้เลยมุมนี้วินทะเลปั๊มยาสปอร์ตให้เพื่อนอยู่ด้านซ้ายมีอีกหนึ่งแล้วจอยมีหายอีกหนึ่งแล้วจะมากิ๊กแฟมหมดเรียบร้อยจบอันดับ11คุณเฟย์คุณผู้ชม
เอาเลยครับกีกแฟนตอนนี้ไม่มีผลเท่ากับอูร่าและเจเดนโดนเก็บไปเลยในการซ้ำก่อนแล้วเป็นทางด้านของโอ้นี่ครับผมเก็บมาเต็มเกมวอลดัตออกในอันดับที่10ไป
โอ้สปอร์ต เอาจวด มาดูทำชิดคานขาแล้วเฉยหาไม่เจอจะตัดภาพมาตรงนี้เฟอร์รารี่ก็โดนเซ็กซี่3แล้วเรียบร้อยหายอีกหนึ่ง
วินทอเลสเขามาเปิดมือในวันสุดท้ายนะพี่ดิว
แล้วตัวไกลครับยัดก่อนร้องไห้อยู่หลังหินแล้วดูเฟสแคนลุกขึ้นมา3คนเอาแล้วตรงถวายเข้าไก่
อินฟินิตี้
อินฟินิตี้
โอ้โห
เอาละฮะบอกเลยว่าเกมนี้เขามาอีกแล้วละเว้ย จุกขึ้นมาโลกิสามเอาไปออกเกมมาทางฝั่งเจซี่ครับไปเก็บล็อกเราไปที่แล้วสเปรย์มาคอตนี่เคาะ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 ติดต้นไม้
แม่คอจนปืนพังนะทุกคนครับจอยมีเดินยัดใส่เฟสแคนเฟสแคนขึ้นมาได้3คนสเปย์เก็บไปทูอีจบในอันดับที่7ไปแล้วแล้วก็ไผ่โดนเปิดน้องจากทางด้านแดนกอนก่อนจากลากไป1จอยมีไม่สนใจปาระเบิดใจไป1ลูกวินทอเลสปั๊มเลือด1ทีก่อนเจ็กซี่ได้คิวมาเป็นแรนโบกินี่ครับ
เราดู แล้ว ถูกต้องครับวาไผ่พยายามคานสปอตในเดี๋ยวในมีเนตมาระหว่างทางอยู่แล้วเช็ดบางวิทเลสยังไม่ตายดูครับจังหวะขามถอยไปเนินไกลวิทเลสแล้วดูอ้อมลงเนินด้านหลังคือเพื่อนหลบตรงนี้ก่อนแล้วดูเขาทีบูช้างให้ขำเหนือ1-3 ดูชาร์กนี่ครับไม่ใช่คนทำแต่ค้ำได้ เป็นไง ค้ำเหมือนกันนะเป็นไงค้ำแล้วดู
โอเคจอยมีโอนิกตอนนี้ยิงไล่ใส่มาเรียบร้อยครับผมแล้วซี่น็อกดาวน์ลงไป
เอา
ออร่าเหลือเพียงแค่2คนเท่านั้นครับจังหวะนี้เมื่อสักครู่นี้โลกิโดนเก็บน็อกดาวน์ไปเช่นกันแล้วเราได้ kill มาเลยครับโนเมอร์ซี่เป็น 5 kill ของเขาแล้วครับอูร่าโนเมอร์ซี่
แล้วบิน ทอเลสคุณเฟรมไหลไปหลังอินฟินและอินฟินแพ็กสี่ในวงเหลี่ยมนั้นแล้วจอวีโอดิคานอยู่ริมถนนครับคานอยู่มีใครเจอมาแล้วสปอร์ตเข้าไปด้านบนบูชาร์กขอมองลงมาหน่อยบูแล้วแกเช็คก็ อินฟิน
อินทอเลจะเข้าไปตีอินฟินแล้วเรียบร้อยกอทันนี่ฉีกมุมยิงแบบนี้น่าจะไม่รอดเลยครับเฟสแคนยาเหลือแค่8ชิ้นครับ
แล้วนี่ฮะ บูชาครับปั๊มต่อแล้วดูปล่อยไปหนึ่งแล้วดูไอ้โจดิโกดิเข้าวงมายังนอนทันอยู่แล้วเหลี่ยมนี้โอ้โหหลังนี้มี2คน3คนเฟรม
ฟินถามจริงว่ะเฮ้ย
แล้วจั่วข้ามมาขาดหนึ่งโจเซฟนอนทัน
ปืนมาอิน
โอ้โจเซฟปอต้าครับ
แล้วทอมโดนบูโซนบีบไปแล้วจอยหมีไม่รอด
อ้อล่วงสองพร้อมกันอย่างนี้ยิงฟรียิงฟรีสวยครับผม
โอ้โห สวยงาม
ยิงฟรีสปอร์ตเกมนี้คิวไม่เยอะแต่คิวนะเราดูอินฟิน
พี่ดิวถ้าเกมนี้ไกลอีก
แชมป์ 100%
100% ครับ
เกมหน้าไม่ต้องพากเลย
กลับบ้านเหลือเชื่อ
สวัสดีครับ
2ทีมครับ 4-2ฮะ
เราดูแล้วดันใส่คุณเฟรม double ไก่เรียบร้อย
โอ้ The Infinity ถามจริงๆน้องชาย
ผมบอกเลยนะผู้ชมฮะ ผมใช้คำว่า unofficial ตอนนี้เลยผู้ชมฮะแชมป์อย่างไม่เป็นทางการ ผมบอกเลยว่าน่าจะฉีกแบบฉีกกระจุยกระจาย
โอ้โหเฮ้ย บ้าบอ บ้าบอคอหอยทอดอินฟิน
บ้าบอแบบคอหมูย่างอ่ะ เป็นไงแยกกันเล่นด้วย